สวัสดีครับวันนี้จะมาแกะ ขาตั้งกล้องจาก ลาซาด้า รุ่น 3366 นะครับผม นี้สั่งมาจาก ลาซาด้า โอ้แต่ภาษาจีนเต็มกล่องเลย ยังไม่ได้แกะนะแต่ว่ามันมี ที่กล่องมันมีอะไรวะรอยบุบตรงไหนวะเมื่อกี้นี่ เห็นไหมเนี่ยเป็นรอยเป็นรูไปเลยข้างในนะแต่ข้างนอกไม่เป็นรู นะครับ
ได้แล้วนะ
ลองดูนะครับ แกะเลยแหละแกะเลยดิ
ว่าต้องฉีกแล้วปะ เอ้ย
แกะอันนี้ออกมาดีๆอันนี้เนี่ย
นะ
นี่เนี่ยเอาอันนี้ไว้เอาไว้ใช้
อันนี้เอาฉีกกันอะ เนี่ย
ไอ้นั่นนะปาทิ้งเลยกระดาษอะไรอะ
นี่ แกะว่าติดเทปเลย เอ้ย แกอยากจังวะเฮ้ย แกฝั่งนี้แม่งแกอยากหาย มีคมไหมวะ เฮ้ย
กรีดดีกรีดเอาดี
มีกี่กันละ แล้วทำไมนี่มันแกอยากจังวะ มันแกเยอะเลยแหละ ก็แกนั่นผมมาจบละ เออ
แกะหัวตรงนี้ก็ได้แล้วก็เปิดเอาข้างในออกมาไปแกะทั้งกล่องเลย
ไม่ใช่ไง ต้องฉลาดเลย ให้หน้าข้างหน้าเขาอยู่เลยไงประเด็น
เมื่อไปแกะฝั่งน้านะ
หา มันก็ต้องแก้วันนี้ก่อนเลยแล้ว แบบไม่เข็ดมาเลย อุ้ย
นี่ครับมา
มันหอมมาโอ้โห
แกะตัว ห่อมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โหดูกล่องสภาพกล่องมันจะบูบี้อย่างนี้ อยากรู้นะข้างในจะเป็นยังไง
แกะดูเลยไหมล่ะกันไหน
แกะดิ
นี่ แท็กมากกว่าละ
เฮ้มีซองด้วยวะ
มีอะไรอยู่เลยไหม
ข้างในมีอะไรบ้างเทออกมาเนี่ย
หมดละ
อันนี้เป็นตัวจับโทรศัพท์นะครับผม โอเคใช้ได้โอ้
เจ๊แบบมันผ่าเลยนี่ อะไรวะ
แกะซองมา ดูข้างในซิว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า
เย้ เต็มกลางจ้า เฮ้ย ไม่ใหญ่วะ สาม รูด อ๋อ ใหญ่หมัด
จับดึงออกดี
หมัดมามันพันมาเนี่ย ขามันจะรุดเลยเนี่ย ขามันนี่ใหญ่ปะ
ขามันโยกได้
อ๋อ
เชดดูมาแล้วครับนี่ ไหนดูซิเช็คสภาพก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า มีอะไรแตกหักหรือเปล่า จากการที่ดูครับตาเปล่านะครับ ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ก็คือ
ฟังแก
ยังไม่มีอะไรหัก ยังไม่มีอะไรหัก ยังไม่มีอะไรแตกนะโอเค ขากลางได้ปกติครับ เชโด
มันคืออะไรวะเนี่ย
ตัวนี้ก่อน ยกขึ้นมา
ลองใส่ดิ
อึ๊บ อ๋อ
นี่
โอเค เฮ้ยทำไมมันอย่างนี้วะ
เหี้ยไม่ใส่ไปได้ปะ
เอียง
เอ้า
อ๋อตรงนี้เป็นตัวปรับหมุนนะครับ
เสียเกียวมันกวนตีนหรือเปล่าวะ อ๋อเกียวมันหันทางนี้
แต่ว่าต้องไขมันออกนี่ออกก่อนแล้วค่อยปรับหมุน
อ๋อไม่คิดมันหันว่าเขาอะ
แล้วก็มีที่จับตรงนี้เป็นมือจับ
น่ะดูดิ เกียวแม่งมีแบบมันเป็นนี่ไปอ๋อดัดดึงจับแต่
ไหน
ด้านหลังมีอะไรนะ บ่มีทำไมเกียวแม่งโยกเลยวะ
ไหนดูซิเอียงดูดิ ดูนะครับตัวนี้ เหมือนว่าน็อตตัวนี้จะ โยกนะครับ เห็นไหมครับ โยกแรงด้วยไม่รู้ว่าถอดได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้อง ดูอีกทีอย่างนั้นแล้วกัน สรุปตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรแตกหักนะครับผม
เย้
คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ
ไม่ใช่หรอวะ
จุ๊บจุ๊บ